อัปเดตของพระสาย Full Support ใน game Ragnarok M Classic จะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกัน
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
เอาละครับต้องบอกกันเลยนะครับผมว่าเราก็ไม่ได้มาอัปเดตเรื่องของตัวละครกันค่อนข้างนานนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่อัดไว้ก่อนจะเริ่มแข่ง 66 ซีซั่น4 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดมาที่กระเป๋าเลยนะฮะจริงๆหลักๆก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับก็อาจจะมีเรื่องของ Memory อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เรื่องของการตีบวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับมาเริ่มจากคาถาก่อนเลยนะครับสำหรับคาถาก็ยังคงเป็นบวก 15 นะครับผมแล้วก็ off เนี่ยยังเป็น Reduct 7.5 นั่นเองนะครับ off เหมือนเดิมตั้งแต่สมัยแบบเกมเปิดแรกๆเลยนะครับแล้วก็มีการอัพขั้นอะไรเรียบร้อยนะฮะการ์ดเนี่ยก็ยังคงเป็นสปาชาย2ใบนะครับอาจจะต้องรอการ์ดต่างโลกที่มันเป็นการ์ดอาวุธที่เป็นสไนเนาะอาจจะมีโอกาสมาเปลี่ยนเป็นแทนสปาชายใบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันที่อัดคลิปเนี่ยสปาชาย2ใบก็ยังเป็น best choice ของพระสาย support นั่นเองนะครับมาต่อที่โล่ครับตอนนี้โล่ก็สามารถอัพ3ขีดได้ปกติบวก15เลยนะครับแล้วก็ Physical Damage Reduct เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ผมจะพยายามหาตัว Damage Reduct ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยแบบถึกๆไปเลยนะครับส่วนการ์ดนะครับในการเล่น PVP ส่วนใหญ่ๆก็ยังคงใช้แมงทองนะครับแล้วก็ของผมเนี่ยจะเป็นแมงทองบวก3แล้วนั่นเองนะก็จะมีเรื่องของการประหยัดเรื่อง skill นะครับแต่ถามว่าเวลาเราลง 66 เจอบอลฟ้าเหลืองเนี่ยก็ยัง mana ไม่พอไหมก็ mana ไม่พออาจจะต้องมีการ play dead เอานะครับหรือขอเสกในตี้เอาอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโล่นะเป็นโล่ฮูกนะครับต่อมาครับเสื้อครับเสื้อเนี่ยเราก็ใช้ Goblin Armor กันยาวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเลิกใช้ไปแล้วนะครับสำหรับเกาะแมงทองเนาะก็ตัวนี้มันก็เอามากันธาตุต่างๆที่มันไม่ใช่ดินน้ำลมไฟได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ off เนี่ยก็จะเป็น stun resist นะครับ stone resist เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับของผมแล้วก็ใส่เป็นการ์ดกบแดงตลอดกาลนะครับถามว่าโลลิดีไหมนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโลลิก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่ากบแดงนี่มันจะค่อนข้างจบกว่านะครับไปได้ทุกที่คือมันกันคน 30% ยังไม่มีอะไรมาทดแทนแบบครอบคลุมแบบนี้เนาะก็เลยยังคงใช้กบแดงเหมือนเดิมนะครับต่อมาผ้าคลุมครับเป็นชิ้นเดียวที่ยังคงคาไว้บวก14จริงๆมันควรจะบวก15นะครับมันจะได้ skill damage reduct เพิ่มอีก 1% นะครับใครบวก15 ได้ก็บวก15 ไปเลยนะครับแล้วก็ออฟของผมนี่จะเป็น M Reduct พ่วงกับ Stun Resist ด้วยนั่นเองนะแล้วก็การ์ดนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะการ์ดที่ดีที่สุดในส่วนผ้าคลุมตอนนี้ก็จะเป็น Dark Assassin Cross Eremes นั่นเองนะยิ่งตีบวกได้เยอะๆก็จะยิ่งแจ่มมากๆเลยนะครับการ์ดที่ตกงานแล้วก็คือ Devil Ring นะครับ Devil Ring ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกันนะครับตีบวกไปมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะโดนพวกตัวของ ไร้ธาตุเนี่ยเบาลงก็จริงแต่ว่ามันก็ยังโดนแรงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดที่คุ้มที่สุดเนี่ยจะเป็นการ์ดของ Dark Assassin Cross Element มากกว่านะการ์ดใบนี้ผมมองว่าพระซับเนี่ยสามารถที่จะดันยาวๆยันบวก5ได้เลยนะครับใครมีงบกลางๆก็บวก3ใครแบบงบเยอะหน่อยก็บวก5มันจะแจ่มมากแล้วก็ใช้ได้กับทุกอย่างเลยไม่จำเป็นต้องเป็น PVP ก็ได้นะครับ PVE ก็ใช้ได้นะครับเพราะนั้นการ์ดใบนี้ค่อนข้างที่จะเชียร์มากๆนะครับผม ส่วนรองเท้านะครับก็ยังคงเป็น High Sandal รองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะนี่ก็เป็น M Reduct 10นะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ด Moonlight บวก3นั่นเองนะครับแต่ว่าเวลา PVP มันก็จะมีบางจังหวะที่เราจะต้องสลับการ์ดผมก็ใช้เป็น Edgar บ้างนะครับแล้วก็ใช้เป็น Westland Lord บ้างนะครับแล้วแต่โอกาสนั่นเองนะแต่ว่ายืนพื้นหลักๆก็จะใส่ Moonlight ไว้ก่อนนะถ้าเกิดเล่น 66 เวลาจังหวะถือบอลก็ค่อยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเซตเปลี่ยนอะไรเอานะส่วนประดับนะครับก็เป็น Survive Ring นะฮะ Survive Ring ก็บวก 12 เพียงพอแล้วนะครับได้ max เลือด 2% จากการอัพขั้นจากตรงนี้นะฮะส่วนบวก 15 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการกัน damage จากตัวละครที่ไม่ใช่ Demi Human นะครับซึ่งก็เอาไว้เหมาะกับ PVE นั่นแหละแต่ PVE ก็ต้องบอกว่าเราก็ยืนกันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบวก 12 ก็เพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ออฟแมวหลักๆก็จะเป็น Physical Damage Reduct 10% นะครับแล้วเราก็จะหา Damage Reduct ตรงนี้ด้วยนั่นเองเพื่อเสริมความถึกเข้าไปอีกให้ Reduct มันเยอะๆนะฮะส่วนการ์ดนะครับก็จะมี Osiris นะครับที่บวกเลือด 10% นะฮะแล้วก็เวลาตายก็จะเลือด SP เต็มบางทีสัตว์เลี้ยงชุบบ้างเพื่อนชุบบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมียืม skill ชุบ Song of Return อะไรพวกนี้มาแล้วเนาะก็จะช่วยได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับออฟแมวก็จะเป็น Reduct หา Reduct ตรงนี้นะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยหลักๆถ้าเป็น PVP สเกลเล็กๆเราก็จะใช้เป็น Smoky นะครับเพื่อที่จะมุดแล้วก็หาจังหวะในการเล่นได้ป่วนได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราอาจจะถือบอลนะครับหรือว่ามุดดินไม่ได้ก็ใส่เป็นโทเทมคู่กับ Osiris ก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะช่วยให้แบบ2ใบมันก็เลือด 20% นะครับและอันนี้ตายเกิดขึ้นมาก็มีโล่ช่วยเสริมไปอีกนะครับหลักๆก็จะเล่นกันอยู่ประมาณ3ใบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีการ์ดเหล่านี้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ Fisherman ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยเราก็จะใช้เป็นหมวกบ้านกิวนะครับ Midgard Helm นั่นเองนะอันนี้ผมก็ได้แค่ Reduct 3.3 นะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ด Dark Illusion Down นั่นเองนะเหตุผลที่ใส่ Dark Illusion Down เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอา skill นะครับซองเนี่ยมาใส่ใน buff รวมนั่นเองเนาะพอซองมาใส่ใน buff รวมเนี่ยก็ปกติซองมันจะมี fix cast อยู่ที่ 1 วินาทีนะครับแต่พอใส่ Dark Illusion เนี่ยมันจะร่ายเร็วแบบนี้เลยเห็นไหม คือมันจะแบบ 0.5 วิอะนะครับเพราะว่า Dark Illu มันลดไปให้แล้ว 0.5 วินั่นเองนะก็จะใส่เป็น Dark Illu นะแต่การใส่ Dark Illusion ก็จะมีข้อเสียก็คือการ์ดกันสถานะของเราก็จะหายไปนะครับบางทีเราต้องการกันหลับบางทีเราต้องการกันใบ้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องระวังเรื่องตรงนี้นะครับหรืออาจจะต้องมีเซตที่กันพวกนั้นไว้ด้วยนั่นเองนะโอเคต่อมานะครับหน้ากากกอบบินนะครับอันนี้ก็อยู่กันมายาวๆนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรครับบวก12ไว้เฉยๆนะครับเพื่อเอา Refine Magic Reduct ตรงนี้นะครับให้มันถึกๆนะครับปากกอบบินนะครับก็บวก10นะครับใครมีบวก15ก็จัดได้เลยนะอันนี้ของผมก็จะเป็น Damage Reduct นะครับจริงๆหมวกกับปากเนี่ยถ้าเกิดหาเป็นพวก crit resist ขั้น3ขั้น4ได้ก็จะดีมากๆนะครับส่วนกระเป๋าบ้านกิวนะครับอันนี้ของผมก็บวก10นะครับก็จะเน้นเป็น max เลือด 9.4 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะใครบวกได้มากกว่านี้ก็จะยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะกันพวก Reduct เพิ่มกัน freeze เพิ่มนะฮะหางบ้านกิวนะครับก็บวก8นะครับกัน M Reduct แล้วก็กัน stun 2% นะฮะออฟแมวนะฮะยังเป็นขั้น1นะครับ skill Damage Reduction 2.5 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น combo กัน 2 ชิ้นไปนะอันนี้ก็เป็น item หลักๆที่ผมใช้นั่นเองนะแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับต้องบอกว่าพาซับก็ถือว่าพอทำของมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันก็เริ่มประหยัดแล้วนะครับอาจจะมีแค่ตามเก็บการ์ด support ใหม่ๆซึ่งการ์ด support ก็ไม่ได้ออกบ่อยนะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการตีบวกการ์ดเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับต่อมามาพูดถึง Memory กันบ้างนะครับ Memory เนี่ยต้องบอกว่า หลักๆแล้วสาย support เนี่ยเราก็จะทำนะครับในส่วนของตัว Memory เสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านั่นเองนะของผมเนี่ยก็จะทำเมมทองไว้อยู่ที่ส่วนเสื้อแล้วก็ผ้าคลุมเดี๋ยวรองเท้าก็จะค่อยๆตามมาเดี๋ยวเก็บเงินก่อนแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวของ Memory นะครับมันแย่งกันประมูลอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้ครบสักทีนะครับสำหรับ Memory ตอนนี้นะฮะก็ของผมเนี่ยไอตัวเมมทองเนี่ยผมยังใช้เป็นโล่เวทอยู่นะครับเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าโล่เวทโอเคไหมกับ patch นี้ที่มันมีเรื่องของการ PVP Reduct อะไรเข้ามาเนาะที่มันเป็นไส้ในเข้ามาเนี่ยก็บอกเลยว่ายืนกับ Wizard ค่อนข้างที่จะสบายมากขึ้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กด Berserk หรือว่า stack บอลเราเยอะๆนะเราก็ยังคงสามารถใช้โลเวทแล้วก็ยืนรับสบายๆได้เลยนะครับแต่ว่ากลับกันเนี่ยตอนนี้อาชีพกายภาพก็เริ่มมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเป็นโล่กายภาพก็แอบดีเหมือนกันนะครับจะเอาตัวรอดจากพวก Knight พวกอะไรได้ดีนะครับแต่ว่าพวก Knight เนี่ยถ้าเกิดว่า ใครที่แบบ skill play นิ้วไวๆ สามารถ Kyrie Safety Wall Light Shield กันได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเร็วจริงๆนะครับทางที่ดีเนี่ยอันนี้ก็ลองผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยใน patch นั้นๆที่เราจะจริงจังกับการแข่ง 66 หรือว่าจริงจังกับการเล่น war หรืออะไรก็ตาม PVP เนี่ยเราโดนอะไรบ่อยนะครับบางคนก็เลือก safe safe เป็นกันธาตุไปเลยนะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมบอกอีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครอยากจะลอง test ว่าอันไหนมันจะเหมาะกับเราที่สุดเนี่ยเราสามารถเข้ามาที่ skill นะครับแล้วก็เข้ามาที่ skill ของ 66 นะครับแล้วก็เข้ามาที่โหมด Fire on Full Power แล้วก็ลองเลือกได้เลยนะครับลองเลือกตรงนี้ได้เลยว่าเฮ้ยเราจะใช้เป็นตัวนี้ไหมโล่กายภาพหรือจะใช้เป็นโล่เวทนะครับหรือว่าเราจะลองใช้แบบกันธาตุอะไรแบบเนี้ยนะครับหลบธาตุกันธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นหลบ damage เวทนะครับพูดผิดไม่ใช่หลบธาตุนะฮะเนี่ยก็มาลอง test ตรงนี้ก่อนก็ได้เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วน memory แถว 4 ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นการกันธาตุเหมือนกัน ก็จะเป็นธาตุพิษ Holy Dark นะครับแล้วก็ Ghost แล้วก็ Neutral นะครับอันนี้ผมก็จะใช้ทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีนึงก่อนว่าจะทำให้มันกันพวก Ghost ไปเลยทั้ง 3 ชิ้นไหมนะครับแต่โดยปกติเขาก็จะทำให้มันเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าด้วยงบประมาณตอนนี้เราก็จะได้แค่ 2 ชิ้นไปก่อนนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเมมป้องกันนะครับส่วนเมมที่เป็นตัวของ Galaxy ย้อนเวลาหรือว่าเมมที่เป็นส่วนโล่หางแล้วก็หลังตรงนี้นะฮะอันนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับผมก็ยังคงใช้เป็นโล่นะครับที่เพิ่มให้เพื่อนอยู่ก็คือเวลากด buff กดอะไรต่างๆจะมีโล่ขาวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับถามว่าดีไหมก็ถือว่าไม่เลวนะครับช่วย support ให้เพื่อนได้นะครับแต่มันจะมีอีกอันนึงที่ดีมากๆนะครับผมก็คือจะเป็นเมมที่เพิ่ม reduct ให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้พร้อมกับเพื่อนได้นะหมายถึงว่าสมมุติว่าผมใช้แล้วก็มีเพื่อนผมในตี้คนหนึ่งใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ stack ทับกันได้นะครับผมก็เลยมองตัวนี้ไว้เหมือนกันเพราะว่ามันแอบดีนะฮะมันแอบค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับส่วนพวก memory ของฝั่งที่เป็นอาวุธประดับเนี่ยอันนี้เราก็เน้นแค่แถว 2 กับแถวแรกนะครับแถวแรกเนี่ยมันจะได้เรื่องของfix cast ลดลงไป 2% นะแถวละ 2% เลยอันนี้คือยังไม่ได้ทำแบบเลเวล40นะก็ได้ 2% แล้วนะครับแล้วก็แถว2แถว3เนี่ยมันสามารถที่จะกันพวกธาตุแปลกๆได้นี่เห็นไหม 2% 2% แต่แถว3เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเปลืองหน่อยอันนี้ผมแอบโชคดีรีได้มาเนาะมันก็จะกันแบบ -2 -2 ตรงนี้นะครับอันนี้ -2 อันนี้ก็ถ้าแก้ได้ก็จะดีกว่านี้นะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากหรือไม่ก็ต้องยอมจ่าย100หินซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเอาไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับ memory หลักๆผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนเรื่อง skill ก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกในการเล่นของเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็น skill ยืมก็จะใช้ Dispel เนาะ Dispel เนี่ยสามารถเอามาป่วนศัตรูก็ได้นะครับหรือว่าจะมาช่วยเพื่อนของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ ลองเล่นดูละกัน เพราะว่าบางคนก็อาจจะใส่ได้2 skill บางคนก็มีกันคนเข้ามาเสริมด้วยนะครับ หรือว่าจะหา skill อื่นๆเข้ามาป่วนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับผมนะ มาดูในส่วนของสมุดกันบ้างนะครับสำหรับสมุดเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่ได้แบบว่ามานั่งเก็บเค้นอะไรนะ แต่แฟชั่นต่างๆ ผมก็ยังเก็บค่อนข้างที่จะครบนะ ประมาณ 95% ผมว่าผมเก็บค่อนข้างครบ สัตว์ขี่อะไรต่างๆนะ เลือดก็จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 นั่นเองนะครับสำหรับสาย support นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตตัวละครของเกม ROMC Priest Support ในแบบฉบับของผมนั่นเองนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ stream เกมนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นพวก 66 Guild War อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำมาเป็นคลิปอัปเดตแบบนี้ให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ จะยังคงติดตามและชื่นชอบกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ